สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้มาต้องกามาอยู่สกายวอล์กศาลาแดงท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปทางอ่า แยกศาลาแดง สะพานไทยญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม มาเบิ่งนักท่องเที่ยวอยู่บนสกายวอล์กโอ้โหท่านผู้ชมบ่น่าเชื่อว่า นักท่องเที่ยวหลายขนาดนี้ พากันหลั่งไหลมา หลายแห่งท่านผู้ชม ในย่านนี้ท่านผู้ชมเอ้ย พูดนะ ไอ้นักท่องเที่ยวอ่าส่วนนี้นะท่านผู้ชมน่าจะมาตั้งแต่ เซ็นทรัลพาร์คนะท่านผู้ชม โอ้โห ชาวต่างชาติและชาวจีนก็หลายหลายหลายแห่งที่ท่านผู้ชม คุณนะส่วนด้านล่างท่านผู้ชมเอ้ยกด ส่วนด้านหน้ามาทองก็จะเป็นอาแยกนะท่านผู้ชม โอ้โห ป๊อด ที่โถปฏิทางท่านผู้ชม เที่ยวเยอะจริงๆ เดี๋ยวมาท่องปฏิมา รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งอ่า ตรงแยกศาลาแดง สะพานไทยญี่ปุ่นท่านผู้ชม อ๋อโตท่านผู้ชม เบิ่งถนนหนทางเบิ่งรถท่านผู้ชมเอ้ยอดซอนดีอดซอนหลายคุณนะท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งจนหลายหูหลายตาท่านผู้ชมโคตร ถนนสองสันสามสันท่านผู้ชมเอ้ยตึกใหญ่ตึกสูงยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมาท่องกตีพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง นักท่องเที่ยวอยู่ ในห้างเซ็นทรัลท่านผู้ชมเซ็นทรัลพาร์ค นี่ท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อโธ่ บรรยากาศ ร่มรื่นคึกคืนดีท่านผู้ชมเอ้ยนักท่องเที่ยวป๊าดโธ่คนน่ะ สวยงามจริงๆเมืองไทย คนฝรั่งต่างชาติท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหความสวยงามไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่ด้านในนะท่านผู้ชม ว่าบ่ท้องบ่ได้มาโดนเตะ เราเบิ่งอยู่ด้านในนะนักท่องเที่ยวจะหลายขนาดไหนนะท่านผู้ชม อ๋อโถเย็นฉ่ำเลยด้านในท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม อะไรมันจะขนาดนี้ท่านผู้ชมเลย คุณนะ ป๊อดโถ เซ็นทรัลแทบแตกท่านผู้ชมเลย คุณนะ เพราะว่าบันไดเลื่อนมันมีอ่า หลายจุดนะท่านผู้ชมมันโมเมนต์มันมีแต่จุดเดียวนะ ไปว่าท่องดีพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในนะท่านผู้ชม อ๋อถูกสวยงามจริงๆท่านผู้ชม มาด้านนี้มาด้านนี้ท่านผู้ชม มาด้านนี้ก่อน อ่าด้านนี้ก็จะเป็นอ่าช็อป อ๋อทุกท่านผู้ชมเลย สวยงามหรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชมไปห้างใหม่ คุณนะนักท่องเที่ยว ก็จะมาถ่ายรูปกันโอ้โหท่านผู้ชม คน เต็มเลยท่านผู้ชมเลย ป๊าดโธ่ เซ็นทรัลแทบแตกเลยท่านผู้ชมมือนี่ คน ส่วนด้านล่างท่านผู้ชมเลยคุณนะ นี่เป็นชาวต่างชาตินะท่านผู้ชมป๊าดสวยงามมาก ไอ้รอบนี้ก็จะเป็นรอบสองนะท่านผู้ชมเพราะว่าพระทองบ่ได้มาเลยประมาณสองอาทิตย์นะท่านผู้ชม อ๋อ ส่วนด้านนี้นะท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะท่านผู้ชมด้านล่าง สวยงามมากท่านผู้ชม ชาวต่างชาติก็จะ นักท่องเที่ยวป๊าด นักท่องเที่ยวจะนำท่านผู้ชมเอ้ยบันไดเลื่อนแทบบ่ว่างเลยท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆโอ้นะ โอ้ท่านผู้ชม โอ้ สวยงามลวดลายท่านผู้ชมเลย อ่าผู้ใดมา มาก็ต้องอ่าถ่ายรูปต้องมาเช็คอินนะท่านผู้ชมสวยงามจริงๆท่านผู้ชม คุณนะ อ่า ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวชาวจีนหลายขนาดท่านผู้ชม ไป จะลองขึ้นไปด้านบนนะท่านผู้ชมว่า ด้านบนนักท่องเที่ยวมันสิหลายขนาดใดท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนบ่แทบบ่ว่างเลยท่านผู้ชมเอ้ยเต็มทั้งขึ้นทั้งลง คุณนะ อ๋อเต็มทุกชั้นเลยท่านผู้ชม โอ้ อ้ยอท่านผู้ชมไปขึ้นไปต่ออีก โอ้โห ว้าเต็มทุกชั้นเลยท่านผู้ชม คุณนะท่านผู้ชมเอ้ยด้านบนจะเป็นอ่า ไปขึ้นไปอีกท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเที่ยวห้างท่านผู้ชมไปห้างใหม่ ห้างใหม่ ห้างหรู กด อ่า เย็นฉ่ำจนหนาวท่านผู้ชมบ่าวทองครับเข้ามาเมื่อกี้นี่จนหนาวเลยท่านผู้ชม แอร์เย็นฉ่ำเลยคุณนะ โอ้โห พูดนะท่านผู้ชมเลย โอ้โหนี่คือบันไดเลื่อนนะท่านผู้ชม เบิ่งท่านผู้ชมเลยเบิ่งเอาจินตนาการ ความสวยงามความ อ่า เยอะของนักท่องเที่ยวท่านผู้ชม เต็มทุกชั้นบันไดเลื่อนแทบบ่ว่างเลยท่านผู้ชมเอ้ย อีหยังมันจะขนาดไหนท่านผู้ชมเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพูดนะ อ๋อคือท่านผู้ชม ห้างแทบแตกเลยมื้อนี้ท่านผู้ชมเลย สุดยอด คุณนะท่านผู้ชม เบิ่งเอาเบิ่งเอาท่านผู้ชมคุณนะ อ๋อ โอ้ ขึ้นไปยังไม่ได้สุดนะท่านผู้ชม ยังอีก อ๋อสุดยอด ห้างแทบแตกเลยท่านผู้ชมมือนี้ ยอดจริงๆ เอาท่านผู้ชมไว้สำหรับคลิปนี้นะบัดทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะบอกกดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อสำหรับคลิปนี้บัดทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห เมืองไทย